สบาย เลย ฮะ
เราไปทุกมือบ่
ไปนอนสองคืนแล้ว
ตัดเอา หัวหมูไอ้ใช่เสร็จกินอะไรยัง
บ่
ของไม่กินแต่ที่ไม่ใส่สลิงเร็วสลิงมาไว้
บิ๊กหมดแล้วเด้อ
วิกกีตา
ยอดมวยเลย
กินอยู่สามคนพี่น้องเพื่อนน่ะ ไอ้ดานไอ้ดานไม่ไงไอ้ใช่ ข่าวมาซอยท่านนายกใช่เด้อมันว่าเดี๋ยวเซ็นมากินหัวหมู เออเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนก่อนยาแม่ใส่รถเลยว่ะ
เยอะมาจากไหน
หยัง
ซื้อมาจากไหน
อันไหน คือจะเต็มหม้อ อันนี้บ่ อันนี้ของยายเป็ด อันนี้ไข่เพชร
ยี่สิบสามก็ว่าสิ
ไก่ปลาบังเอิญได้มาไก่บกบตัวนึงน้อยซ้
เฮ็ดโรงทานโรงเทิน
ของเอียงแล้ว
เดี๋ยวจะใส่ชิบายได้ข้างที่ไหน กินข้าวมือนำกัน
มือน้ำกันนั่นเลย
ก็ข้างนี้
มันเป็นน้ำไปต่างหากเลย
อันนี้ไม่ใช่ผัก
ไอ้คันเตาธุระ
สะระแหน่นี่หว่า
อันเดียวกันกับของหอยปะ
คนละอันแบบเรียนล่าง โอ้ยเบียร์อยู่เตียงแม่
บ่แมน เอาซิมเบิ่งดูมันเป็นอีหยัง
แม่นเป็นเน่า
รถม่วงแก้วนี่ด้วยนี่ล่าง
เออนี่เวียอยู่เตียงแม่แต่ไอ้อยู่
มีด้วยเหรอข้าวมาปลูกเหรอ
ผักอีหยัง
ถ้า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 ในเขาเรียกผักชีล้อม ที่เมืองนอกมี
มันคนละสายพันธุ์บ่
ยอดนะ
ที่เมืองนอก
เพราะว่าตัวนั้นของไอ้เฮียงมันสีขาว
เขามาปลูก
ยอดเลย
ให้ไอ้ลิ้นมาเอา ต้นทางเงินนาทีนะ
มีด้วยเหรอ
เออนั่นต้น
กระหนังเงินตะไม้
ล้อม
นาเงินตะไม้น่ะ
รากของมันเด้งอยู่
ใครจะเล่มก็เล่มไปเด้อคอยสิไปขัดจิงหรีดแล้วเด้อ
มัวมัวไม่น่ามักมัก
มัวไอ้ตัวเธอลังไอ้หน่วยลังเฮย เออ จับอะไรแค่ไม่กี่ตัวเอง
ลูกคอยตื่นแล้วมา ลูกคอยตื่นแล้วมา
จินตรากับพอไล่จับไปนะคะ เออ จารุณีเป็นคนต้มนะคะ จารุณีต้มอภัสราไม่ทำอะไรเลย
มีแต่พูดเลย
อืม
นี่ลูกก็ยิ่งดีแล้ว
อภัสรากินข้าวหมดสามจานทำช่วยเขาหน่อยนะ อยากกินแต่หมากอย่างเดียว <laughs> อภัสรา โอ้ย
มากเลย
โอ้ ดักเจริญเลย
คืออ่ะอ่ะข้างล่าง
ครับตัวผูตัวพักเลยตีนอนเนาะ
มองไม่เห็น
เออ
ว่าเขาวงมันจับว่ามันใช่พวกที่รับบ้าง
ตัวผูกแยกออกเลยเหรอแม่ยาย
อุ้ยกระคาดอันอ่อนๆกระคาดออกละหนู อันนี้ตัวผู้อ่อนนะ
โอ้แยกออกตัวผู้หมดก็ตายพอดีเลย
เออกะนางรามมันจะแยกแม่ว่าแยกแม่
บาบากะละมัง ได้ยินละ ไอ้หม้อ
โอ้ใครมา
กินข้าว
กินข้าว
อันนี้ก้อนๆ เพราะว่า เพราะว่าอันนี้กับอยู่บุญเขากระซัง
นะคะทำกับข้าวให้พี่เมิน ปลาทอด มะเขือเทศ มะนาวแล้วก็ อะไรนะ อันนี้ ผักเคล เนาะ อร่อยนะ แฟนยายบอกว่าอร่อย นี่แค่นี้แหละ มาเด้อมาเด้อ
มาได้มาได้ เอามา
ไปพญาเสียมาแปลกนะไปพญาเสีย
หกสิบถุงบอกเอ้ย
ลูกพี่มาลูกพี่
ยี่สิบยี่สิบเป็นเหรอเซียนคิดไปดิ
ไหนวะ
สิบสิบแถวก็สิบแถวก็สามสิบยี่สิบแถวก็สามยี่สิบแถวก็หกสิบถุง
เออเอาแม่ไข่
มาเป็นไทย
กระสองกระสอง
เอาไหม
สองสามเป็น
เอาอีกบ่
ไปเกียกิน
ขวด
ข้าว
ว่าแม่กินอมว่าอม
กินได้ปะ
หกสิบถุง
นี่หกสิบถุงแล้ว
อืม พอหน่อย
เหลืออีกสองหม้อ
รู้ได้อยู่อร่อยอยู่
น้องอันนี้ติดนี่ขอ
เออเห็นอยู่ มือไปส่งมือไปส่งให้บักต้นเขากำลังเอาแหกแม่ง
ก็คือสั่งก็สั่งเนาะ
อี ขนมเส้นอันนี้ อันนี้ดีว่ะ
อืม
วัดชุดโดนได้หนึ่ง แม่ง แม่งก็ไปพัดอีกเดือนหนึ่ง
ใบบุญปรำตูใจจบปันมีจึง
ห้าเจ็ดแปดสิบแล้วบอกร้อยแล้ว
ติ๊ก
คือบังคับให้มันเซ็ตแต่แรกนี่ฮะทำไมต้องบังคับรอบสองห้องวะ อะไรจะแยกไปที่
ไม่แล้วพวกนั้นพวกไม่แล้วผมก็จะได้ปลาลงเหรอ
แยกแยกใบส่วนเลยเนาะ
เราได้เรื่องที่จะ
เพราะว่าไม่ไงนั่นสิเอาเนาะ
ทำรอบสองรอบสาม
เอาเราสิกาเอาเบิร์ดบ้าเหรอไม่เอาเอง เราเอาเบิร์ดแค่มาจองคัน
ทำนายได้จะเอาผลอย่างนี้เนาะ
เนาะแยกลาย
แซ่บเลยตัวนี้
ทำมาอย่างนี้กำใจกำใจครับ
ยังอยู่กองเรื่องมัน
คัดคัดแล้วก็ไปเลยแล้วนี่เอาไปหมดเลยแล้วนี่
คุยคุยคุยกีตาร์
เขาได้เงินลงไปทองปีทองไอ้มันขัดจะมาลองรู้จบ
อะไรนะคะ
บ่
แบบไหนเหงื่อแตกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว
หลับแก้วก็
พี่พี่ใบบอกว่าจะกินหมดเป็นทีละถุงก่อน
จากไม่มองไม่มองก็
อ้าว ไอ้น้องไอ้น้องเด้งเอ้ยชา มันอ่อน
ไปซื้อหนูหน่อย อ๋อ พ่อพาหนูไปซื้อหนู
ขนมอะไร
แม่บ่เบิ่ง
นั่นมีดไว้พะยายไว้นั่นมีดปุ่นซ้ำซ้ำลาบอยู่ปุ่น
อันเจ้า
ตาเบิร์ลูกลูกที่อันบ้านที่อันตัวโอลิเปีย ก่อนจะมุกเจียกีกิน
ใครกินข้าวงม
นี่เนี่ยต้องเทียบเจนี่เหรอ
ใครกินข้าวไหม
แต่รักวิ่งเขาบ่มุกเจียอันนู้นเต้
คอยว่าสิเผาข้อยก็ย่านเขาจับใส่คุกเพื่อไฟใหม่เพื่อน
เออนั่น
เลยไปนี้มึงเผาเด้อว่ากล้าเผาเด้อ
เด็กคุณที่สุภาพก็ได้หน้าเฮือนเขา
เดี๋ยวอนุรักษ์ผลอนุรักษ์ไว้มั้ง
เฮ้ยยันคนเห็นเฮือนเนาะ
ซีนเก็บกันเนาะนะสมัยก่อนนะเพลงลงไปน้องไปจับเก็บกันเนาะนะ งองอใส่ใบมะขามนะโอ้เป็นตาแสบใช่ปะ
เก็บกันต้องดินดินในแห้งดินแตกเลยเคโม่เลยมันอยู่
งอดักใบมะขามนะ
กินแน่ลูก
เป็นตาแสบ
ตอนไม่ยายนะ
ไม่ได้กิน
ตอนไม่ยายนะทำ
พวงพวงละโอ้บัตรซียูไม่เถอะ
แต่ว่าให้มันจะซื้อหลายเก็บหน่อยเก็บรุ่นนิ้วมือ
กินเมี่ยงมะม่วงก่อนนะคะ เมี่ยงมะม่วงตอนตอนใส่หอมเยอะๆใส่กะปิพัดนี่
มันอะ
เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะคะ
เออไอ้เกิดเกิดบัดพลือมุกพลือละเฮ้ยพลือละเฮ้ย
เอาลูกสูงดีกว่า ใหญ่ๆ อันนี้มันเล็กโพด เออเดี๋ยวนู่นสูงนู่นใหญ่ เอาอะไรเก็บเอาล่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาไม้แย่เอาก่อน ถ้าไม่ได้ก็เอาสองลูกนี้ หรือว่าจะเอาสองลูกนี้ เอาสองลูกนี้ก็ได้ อ่าปลึบ สองลูกเพราะสองคน หมดเดี๋ยวเขามาเก็บใหม่ ไปเอามาเดี๋ยวจะได้
ยา
โอ้หงิดมุกนี่